ถ้าอยากรวยอยากมีลาภมาก ให้บูชาพระสีวลี พระสีวลีได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอตทัคคะในด้านผู้มีลาภมาก พระสีวลีเดิมทีเป็นโอรสของนางสุปวาสา ธิดาของกษัตริย์กรุงโกริยะ เมื่อนางตั้งครรภ์ก็สังเกตได้ว่ามีผู้คนทั่วแคว้นสารทิศนำของมาถวายไม่ขาดสายโดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นที่สงสัยและอัศจรรย์ใจยิ่ง แต่นางต้องตั้งครรภ์บุตรคนนี้เป็นเวลายาวนานถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วัน เมื่อตอนใกล้จะคลอด นางก็พบกับทุกขเวทนาอย่างหนักหนาสาหัส จึงขอร้องให้สามีไปขอพรจากพระพุทธองค์ ด้วยพระเมตตากรุณา พระพุทธเจ้าจึงให้พรอันประเสริฐว่า ขอพระนางสุปวาสาจงมีความสุข ปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชบุตรผู้ไม่มีโรคเถิด ทันใดนั้นด้วยพุทธานุภาพหลังสิ้นพระดำรัส บุตรในครรภ์ก็คลอดออกมาอย่างง่ายดาย ราวกับน้ำไหลออกจากหม้อ เหล่าญาติมิตรจึงตั้งชื่อให้กับบุตรคนนี้ว่าสีวลีกุมาร และเมื่อสีวลีกุมารเติบโตขึ้น จึงเกิดเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงขออนุญาตบิดามารดาเพื่อไปออกบวช โดยขณะที่กำลังปลงผมโกนเกศา ท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในทันที พระสีวลีผู้เป็นเลิศทางลาภสักการะ ไม่ว่าจะเสด็จไปแห่งหนตำบลใด บุกป่าฝ่าดง เดินบนบกลงในน้ำ ก็ปรากฏลาภสักการะไม่ขาดสาย อานิสงส์เหล่านี้ช่วยให้หมู่สงฆ์ที่ออกธุดงค์ไปด้วยพลอยได้รับลาภสักการะนั้นด้วย มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ขณะที่พระพุทธองค์พร้อมหมู่สงฆ์ออกธุดงค์ไปพบกับทางสองแพร่ง พระอานนท์กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ทางหนึ่งไกลกว่า แต่หนทางดีกว่า มีหมู่บ้าน มีที่พักให้พำนักพักพิงได้ ส่วนอีกทางหนึ่งใกล้กว่า แต่เป็นป่าทึบ ทุรกันดาร มีแต่เหล่าอมนุษย์อาศัยอยู่ หากเสด็จไปทางนี้จะไม่มีทั้งที่พักและอาหาร อาจทำให้เหล่าสงฆ์เกิดทุกขเวทนาได้ ขอพระองค์เสด็จไปทางอ้อมเถิด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ สีวลีมากับเราด้วยหรือเปล่า พระอานนท์ก็ตอบว่า มาด้วยพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า งั้นเราไปทางลัดเถิด หากสีวลีมาด้วย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักและอาหารบิณฑบาต เพราะเหล่าเทวดา นาค ครุฑ คนธรรพ์ รวมทั้งหมู่เทพทั้งหลาย ต่างจะพากันต้อนรับพระสีวลีเป็นอย่างดี จะพากันจัดหาที่พักและอาหารให้กับเหล่าหมู่สงฆ์ด้วย นี่จึงแสดงให้เห็นถึงความมีลาภมากของพระสีวลี พระสีวลีได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นเอตทัคคะในด้านผู้มีลาภมาก และสามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของพระพุทธองค์ได้มาก ดังนั้นการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด เราก็จะมีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น การบูชาพระอรหันต์ที่มีลาภมาก อานิสงส์จะทำให้เราได้เจริญทั้งทางโลก มีลาภ มีทรัพย์มาก และเจริญทั้งทางธรรมด้วยนั่นเอง